ครูเจี๊ยบครับ ผมส่งการบ้าน IELTS Writing มาให้ตรวจครับ
ไหนดูซิ
พอจะได้ Band 7กับเขาไหมครับ
จริง ๆ ภาพรวมก็น่าสนใจนะคะ แต่ถ้าอยากได้ Band 7 up ลองปรับตามนี้ดูค่ะ อย่างคำแรกเลยค่ะ nowadays เนี่ย examiner เห็นบ่อยแล้ว ให้เปลี่ยนเป็น these days และ cars ลองเปลี่ยนเป็น vehicles และ people ในบางบริบทเราอาจจะเปลี่ยนเป็น citizens เห็นไหมคะ want to ก็เป็น encourage แล้วก็เป็น a rise in เห็นไหมคะ drivers minimum legal และ improve เปลี่ยนเป็น enhance และ phrase นี้ค่ะ แทนที่จะพูดว่า I think I agree a half view ไม่เหมาะค่ะ ให้ลองเปลี่ยนเป็น I partially agree ก็คือเห็นด้วยบางส่วน และเปลี่ยน talk about เป็น discuss แค่นี้เองค่ะ ก็อัพ band ได้แล้ว เห็นไหมคะ สิ่งสำคัญเวลาสอบ IELTS Writing คือการใช้คำศัพท์ที่หลากหลาย และต้องใช้อย่างถูกความหมายด้วยนะคะ ครูเจี๊ยบแนะนำให้มีเล่มนี้ IELTS Vocab Journey หนังสือรวมคำศัพท์ Academic สำหรับการสอบ IELTS ภายในมีคำศัพท์มากกว่า 500 คำ พร้อมคำแปลและตัวอย่างประโยค และทุกคำนำไปใช้สอบ IELTS Writing ได้ทั้งหมด มีประโยชน์แน่นอน สนใจหนังสือทักแชทเลย Band 7 Up ด้วยคลังศัพท์ระดับเทพต้อง IELTS Vocab Journey
Open ดูเรียน เย้